ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TampaiReview ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ็มก็มาอยู่ที่สวนหลวงรเก้าค่ะ ซึ่ง ปีนี้นะคะจะเป็นนิทรรศการจัด พรรณไม้ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ที่สวนหลวงแล้ว แล้วก็จะจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมกราคมนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงโชว์พลุสองวันด้วยกันก็คือเป็นวันนี้หนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็อีกวันก็จะเป็นวันที่สิบค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศภายในงาน แต่ก่อนจะพาไปชมบรรยากาศภายในงานนะคะ จะพาทุกคนไปดูพลุที่เขาจะจุดตรงศาลาริมน้ำนะคะ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปด้านใน แล้วเดี๋ยวค่อยมาชมบรรยากาศภายในงานพร้อมๆกันค่ะ ค่าเข้ามาชมนิทรรศการนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่ ยี่สิบ เด็ก สิบบาทค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปรอตรงศาลาริมน้ำเพื่อที่จะชมการแสดงพลุนะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ คนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ เราเดินเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน ตรงที่เขาจะจุดพลุในคืนนี้ตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ก็จะอยู่ตรงศาลาริมน้ำที่เป็นปั่นเรือเป็ดนะคะ เรามาเตรียมตัวรอกันได้เลยค่ะ อีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะ นี่คนก็มานั่งจับจองพื้นที่ในการชมพลุนะคะ ซึ่งเขาจะจุดตรงนี้เลยค่ะ
สวย เฮ้ย โอ้ จับไว้จับไว้ ว้าว ไปไหน
ปิดท้ายเลย
ไหน ประมาณนี้
หลังจากที่ชมพลุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ็มก็พาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศภายในงานค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นการจัดงานเป็นวันแรกนะคะ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สิบ ธันวาคมเลยค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาดูพลุนะคะ จะจัดโชว์การแสดงพลุอีกหนึ่งรอบในวันที่ สิบ ธันวาคมเวลา หนึ่งทุ่มตรงค่ะ ค่าเข้าชมพลุนะคะ หรือว่าเข้ามาในงานนะคะ ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาทค่ะ บรรยากาศภายในงานวันนี้คนค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นวันนี้เป็นวันแรกค่ะ มีของขายมากมายหลากหลายเลยค่ะ สำหรับวันนี้เอ็มก็ทิ้งท้ายไว้กับภาพบรรยากาศในงานที่สวนหลวงรเก้านะคะ การเดินทางง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าจะให้สะดวกนะคะ สามารถเดินทางมากับ เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลืองค่ะ ลงที่สถานีสวนหลวงรเก้า แล้วก็ต่อรถเข้ามาประมาณ สิบ บาทนะคะ ซึ่งมีรถสองแถวคอยบริการ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วก็มีรถมินิบัสของสวนหลวงรเก้ารอคอยรองรับนักท่องเที่ยวอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เอ็มก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TampaiReview ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย